ต้องรีบมาแล้วนะก่อนที่น้ำจะหมดจุดเช็คอินค่ะที่ตอนนี้มาแรงมากก็คือน้ำตกผาน้ำหยดโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะคะ
แต่พิกัด อยู่ที่
search Google Map มาที่วัดถ้ำผาน้ำหยดได้เลยอาจจะอยู่ไกลชุมชนนิดนึงนะคะทุกเข้ามาก็จะผ่านประตูซุ้มวัดที่หนึ่งแล้วก็ซุ้มวัดที่สองนะคะ
น้ำตก คน
ขี่เข้ามาเรื่อยๆเลยก็จะเจอธรรมชาติแบบนี้เลยนะคะ
ระหว่างทาง
มีน้ำตกไหลๆอยู่ตลอดทางจะมีให้จอดอยู่สองช่วงนะคะ
ที่จอดรถ
ก็คือด้านล่างแล้วก็ขี่ขึ้นมาด้านบนก็คือตรงนี้เลยนี้เดินเท้าไม่ไกลนะคะ
น้ำตก
นิดเดียวเท่านั้นพ่อวัยแม่มิวก็ยังมากันไหวนะจ๊ะแรกก็จะเป็นทางปูนอะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะคะอากาศคือร่มรื่นไม่ร้อนเลยข้างๆก็จะมีลำธารจากน้ำตกเนี่ยให้เล่นน้ำด้วยสุดจากขอบทางตรงนี้ไปนะคะ
วัยพ่อ ช่วงแรก บรรยากาศ พอเริ่ม
ทางก็จะเริ่มขรุขระเริ่มเป็นโคลนเริ่มเป็นเลนเริ่มเป็นหินแล้วก็ยังเดินไม่ยากนะคะทุกคนดูดดำบรรยากาศสองข้างทางไปแป๊บๆก็ใกล้จะถึงแล้วนะจ๊ะชอบวิวน้ำตกมุมนี้มากเลยค่ะ
แต่ค่ะ เดินดูด คือมิวชอบ
แล้วก็ตามพื้นก็จะมีน้องกึกกึ๋ยอยู่บางช่วงนะตอนเดินก็ระวังเหยียบน้องนะ
ตอน แล้วก็
นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่ชันสุดแล้วนะคะ เขาก็จะทำการผูกเชือกให้เราเดินลงไปด้วยนะคะ
ระวังหน่อย
ถ้าไปช่วงฝนตกก็จะลื่นขี้เลนนิดนึงสุดเราก็ถึงจุดเช็คอินน้ำตกแล้วค่ะอย่ามาวันหยุดนะวันหยุดคนเยอะมากถ่ายโขดหินก็ต้องจุ่มน้ำลงไปแบบนี้นะจ๊ะตรงนี้ก็คือสามารถเล่นได้นะคะทุกคนสองโขดหินให้เราได้ถ่ายรูป
และในที่สุด บอกเลยว่า จะขึ้นไปถ่าย น้ำ ก็จะมี
อันนี้ก็จะเป็นโขดด้านในมุมนี้คือสวยมากแนะนำว่ามาช่วงวันหยุดคนไม่เยอะมิวมาวันอาทิตย์คนเยอะมากต้องต่อคิวถ่ายรูปเลยน้ำตกของจริงสวยมิวมาวันนี้คือน้ำแรงมากยังไม่ได้มาเนี่ยแนะนำนะคะ
แก่ แต่น้ำตก ถ้าใคร
รีบมาเลยก่อนที่น้ำจะหมดน้ำตกที่ตกลงมาสูงแล้วก็เดินง่ายถ้าจะมาเนี่ยมิวแนะนำให้มาแต่เช้านะคะ
มันเป็นน้ำ ถ้าค่ะ
และถ้าใครจะเล่นน้ำก็พกชุดมาเปลี่ยนได้นะคะ ที่วัดมีห้องน้ำมีจุดที่ให้ไหว้พระด้วยนะคะ
จริงๆเขา
แต่มิวไม่ได้เดินเข้าไปนะอยากมาเที่ยวธรรมชาติก็ตามมิวมาได้เลยค่ะเดี๋ยวคลิปหน้ามิวพาไปไหนกดติดตามมิวไว้เลยนะจ๊ะ
ใคร